วันนี้พามาชมที่ดินผืนนี้ที่อำเภอสูงเม่นนะคะ บอกไว้ก่อนว่าที่นี่ทำเลดีมากๆ พิกัดที่ติ๊กยืนอยู่ที่เนี่ยคือ อยู่ใกล้ ไม่ติดนะ ไม่ติดถนนยันตรกิจโกศลแต่ใกล้มาก ถ้าใครนึกภาพของร้านรถเรือนไม้ไทยอ่ะของเราอยู่ด้านหลังของรถเรือนไม้ไทย แต่ว่าถนนของเราเป็นถนนส่วนบุคคลนะคะเลยหนึ่งไร่ ยี่สิบตารางวา เดิมเป็นโรงเรียนอนุบาลเก่าเนาะเป็นผืนที่สวยอะติ๊กว่าเราได้ทำเลงาม มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆอยู่ ร่มรื่น ใครมองหาที่ที่แบบทำเลงามๆแล้วก็อยู่ใกล้ถนนการปลูกบ้านคาเฟ่ทำที่พักหรืออะไรก็ตามน่ะติ๊กว่าจุดนี้เป็นจุดที่แบบ น่าสนใจมากและราคาไม่แพงด้วย หนึ่งไร่ยี่สิบตารางวาสามต้นๆเอง สามจุดสาม ล้านนิดๆนะคะ ลองติดต่อติ๊ก